ที่เป็นหัวใจของอวกาศจริงๆในเวลานี้คือระบบนำทาง เช่น จี พี เอส เช่นเปโต เพราะว่าระบบเนี้ยมันเป็นระบบที่คุมทั้งโลกมันมองเห็นทั้งโลกเลย แล้วมันสามารถนำทางกำหนดพิกัดนำเรื่องเครื่องบินนำขีปนาวุธนำเรือรบเนี่ยไปโจมตีอีกฝั่งได้ไอ้วุธที่มันยิงมาจากดาวเทียมจริงๆเนี่ยตอนนี้ยังไม่มาชัวร์เทคโนโลยีมันยังไม่ถึงขั้นว่าสามารถจะมาเป็น Star Wars มาครอบคลุมจุดไหนก็ได้ในโลกที่สามารถยิงขีปนาวุธจากดาวเทียมมันยังพัฒนาไม่ถึงตรงนั้นแต่นะในอนาคตไม่แน่ ทีนี้มาพูดถึงเปโตนิดนึง ระบบเปโตเนี่ยมา full operational หมายถึงว่าเป็น global navigation เนี่ยครอบคลุมรอบโลกเนี่ยเต็มระบบเนี่ยในปี สองพันยี่สิบ เพิ่งจะประมาณปีที่ผ่านมานี่เอง ความแม่นยำของเปโตเนี่ย accuracy ของเปโตเนี่ยอยู่ในระดับ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง เมตรนะครับเทียบกับ จี พี เอส ก็ประมาณ ศูนย์จุดห้า ก็ใกล้เคียงก็จะแม่นยำกว่านิดหน่อย แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่สำคัญหรอกเทคโนโลยีมันพัฒนาไปมันก็จะขยับปรับกันไปได้ เอาว่ามันใกล้เคียงกันแล้วกัน แต่ว่าเปโตเนี่ยมันมีจุดเด่น มันเป็นเทคโนโลยีที่มาหลัง จี พี เอส มันมีจุดเด่น สอง อย่างที่ จี พี เอส ไม่มี คืออะไรครับ จี พี เอส เนี่ยเป็นระบบเหมือนกับเป็นเครื่องส่งของเครื่องรับ มันมีสถานี จี พี เอส เป็นตัวส่งสัญญาณมานะครับ ถ้าเรามีเครื่อง จี พี เอส เราก็จะเป็นตัวรับพิกัด ไอ้ตัวเนี้ยเราก็จะใช้นำทางไปได้ เป็นเหมือนเหมือนกับเราเปิดวิทยุฟังอ่ะ สถานีเขาก็ส่งมา เราก็เปิดวิทยุฟังคลื่นตรงเราก็รับได้ ใช้สำหรับนำทาง มันมันเป็น one way communication แต่ระบบเปโตเนี่ยมันเป็น two way communication หมายความว่าเรารับสัญญาณเปโต มานำทางได้ แล้วเราสามารถส่งสัญญาณกลับไปหาเปโตได้ เปโตเนี่ยสามารถส่งข้อความ text message ให้คนอื่นได้ สมัยก่อนจำได้ไหมฮะ เราจะมีไอ้ระบบที่เรียกว่าอะไร Paclink เออเพจเจอร์อเมริกาเขาเรียก
เพเจอร์
beeper เมืองไทยเรียกเพจเจอร์ไอ้พวก Paclink Comlink อะไรเนี่ย เวลาใครโทรมาบีบบีบบีบโทรกลับเบอร์นี้อะไร
อันนี้คนรุ่นใหม่รู้จักหรอก
เออ
<laughs>
มันจะส่ง text message ได้ ดีตรงไหน อย่างเรามีโทรศัพท์มือถืออะไร เราก็โทรหากัน แต่พวกที่อยู่กลางทะเลพี่
ครับ
สัญญาณโทรศัพท์มีไหม เรือประมงกี่แสนกี่ล้านลำในเวลาเนี้ยถ้ามันใช้ระบบเปโตนะแล้วเขามีปัญหานะ
อืม ครับ
เขาส่ง text message ขอความช่วยเหลือ
ครับ
ได้ส่งกันได้
ครับ
นี่แหละ ซึ่ง จี พี เอส ทำไม่ได้อันที่สองที่เปโตเหนือกว่า
ครับ
จี พี เอส ก็คือการกำหนดตำแหน่งเนี่ย จี พี เอส เนี่ยผมขับรถไปคันพี่ธานีครับไปคันน้องไปคันหนึ่งเรารู้ตำแหน่งของตัวเรา แต่ไม่เราไม่รู้ตำแหน่งของเพื่อนเปโตเนี่ยผมรู้ของผมผมรู้ว่าอ่าของพี่อยู่หลังผมสองกิโลเรารู้เพื่อนเราอยู่ตรงไหนเรารู้ด้วยเออ tracking คนอื่นได้ด้วย
tracking คนอื่นได้ด้วย
อันนี้ก็ใช้ในเรืออีกเหมือนกัน rescue อ่ะบอกอ่าตอนนี้อยู่พิกัดนี้พิกัดนี้เกิดมรสุมหรือเครื่องยนต์พังแล้วมาช่วยหน่อย อ่าพอรู้คร่าวๆว่าอยู่ตรงนี้นะอ่าถ้าเกิดว่าเรา tracking ได้อ๋อไอ้นี่มันอยู่ตรงนี้เองเราก็ไปหาเขาได้ผมยังจะยกตัวอย่างอย่างตอนที่ผมไปที่คุนหมิงเนี่ยมันมีบริษัทบริษัทหนึ่งต้องไปเอ่ยชื่อเขาแล้วกันเขาบอกว่ารัฐบาลจีนเนี่ยจะ นำเป๋โตมาใช้ในเชิงพาณิชย์แล้วเขาก็อยากจะมาร่วมมือพัฒนาระบบเป๋โตในประเทศไทย
อืม มาขายระบบเหรอ
อ่ามาขายระบบมาร่วมมือแล้วก็เป็นกึ่งความช่วยเหลือด้วยอย่างนี้เขาก็อยากจะมาตั้งออฟฟิศอยู่ที่เขาเล็งไว้ตรงตึกไอทีมอตรงแยกเอใกล้ๆสนามบินดอนเมืองอ่ะ
ครับ
ตรงนั้นก็เขาก็ติดต่อมาตอนนั้นที่ผมพาอาจารย์นิด้าไปคุยกับไอ้กรมวิทยาศาสตร์ประยุกต์มณฑลยูนนานนะครับแล้วเราก็ทราบมาว่านอกจากบริษัทนี้มันยังมีบริษัทอื่นมาร่วมมือทางวิชาการกับมหาลัยนู้นมหาลัยนี้เทคโนโลยีสุนทรนารีซึ่งมันก็ไม่แปลกอะไรเมืองจีนเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้เขาจะให้แข่งกันเองครับเขาจะให้แข่งกันเองอย่างเช่นว่ากวางซีเขาบอกอ่ะให้กวางซีเป็นประตูสู่อาเซียนเขาก็มอบยุนหนานให้เป็นเอ่อเฉียวโถเป่าสะพานเชื่อมอาเซียนเขาก็จะให้แข่งกันเองเมืองจีนเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้ใครดีกว่าคนนั้นก็ได้ไปเสรีอ่าอันนี้ก็เหมือนกันมันก็จะมีหลายหลายหน่วยงานขึ้นมาพัฒนาไอ้บริษัทเนี่ยเขาก็ติดต่อมาเขาต้องการมาพัฒนาที่เมืองไทยแต่เขาบอกว่าเขาต้องการเน้นไปที่เรือประมงให้ไปคุยให้หน่อย
เสรีเลย คุยเรือประมง
อ่าคุยกับเรือประมง
เรือประมงมีเป็นแสนลำเลยไปคุยกับใคร
นั่นแหละเขาให้เดียแต่ว่าตอนนั้นน่ะผมไม่มีเวลาผมก็ไม่ได้ตามเรื่องนี้ไงแต่ทีเนี้ยผมรู้ว่าทำไมเขาเน้นเรือประมงเพราะว่าเนื่องจากความเหนือของเปโตที่มีเหนือกว่าจี
ครับ ครับ
พี เอส สองจุดเนี่ยเรือประมงเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจะเอาตัวนี้มาใช้มากที่สุด ถูกไหมพี่
อืม อืม
เพราะว่าอยู่กลางทะเลเนี่ยสัญญาณโทรศัพท์ใช้ไม่ได้ละมีดาวเทียมอย่างเดียว จี พี เอส นำทางเอาแล้วเรือไปเสียแล้วจะคุยกับใครได้ก็ต้องอาศัยวิทยุ
ก็คือ ต้องมีการโต้ตอบได้
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาใช้เปโตแทน จี พี เอส นำทางได้เหมือนกันเรือไปเสียเขาบอกเอ้ยเสียแล้วอยู่ตรงนี้
ตอนนี้คงมีหมดแล้วมั้ง
น่าจะเข้ามาแล้วน่าจะเข้ามาแล้วผมผมไม่ได้ตามเรื่องนี้ไงพี่เออ
เออน่าจะมันป่านนี้แล้ว เออเพราะว่ามันปีหนึ่งแล้วนี่
ใช่ใช่หลายปีแล้วล่ะ
เออ ตอนนี้ไอ้เป๋ยโตนี่ก็คือเข้ามาขายระบบเอ่อการสื่อสารคล้ายๆดาวเทียมนั่นแหละอืม
ถูก ถูกพี่มีต่อไปอีกนิดนึงตรงเนี้ยพอเรื่องไอ้ผมก็คุยกับเจ้าของบริษัทคนนี้นะก็พูดง่ายๆก็ขอความรู้กับเขาอ่ะเขาก็เชิญเราไปทานข้าวนั่งคุยกันอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าถามเขาว่าคุณบอกว่าเปโตเนี่ยมันเหนือกว่า
ครับ
จี พี เอส อันนี้ใช่ไหมมันส่งข้อความได้ใช่ไหม
อืม
แล้วมัน tracking เพื่อนได้ว่าเออผมอยู่ตรงนี้คุณอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเวลาจะไปช่วยกันอะไรกัน
อืม
ผมก็เลยถามเขาบอกว่าถ้ามันส่งข้อความได้ส่ง text message ได้มันพูดได้ไหมถ้ามันส่งเนี่ยถูกไหมในทางเทคโนโลยีอ่ะถ้าส่ง text message ได้มันก็น่ามันก็น่าจะใช้เป็นโทรศัพท์ได้โปรเขาไม่คุย
แบ่งสัญญาณเป็นคำพูด
<laughs> เขาไม่ตอบแต่ผมผมก็สงสัยว่าเอออะไรบางอย่างเขาก็อาจจะไม่อยากคุยกับเราอะเนาะ
คือระบบนี้อาจจะยังไม่อยากทำเพราะมันก็เหมือนกับเป็นสตาร์ลิงก์เนี่ยก็คือเป็นโทรศัพท์อ่ะ
นี่ไงไอ้คือไอ้ที่ผมจะพูดต่อไปนี่แหละ
เออ
พูดต่อผมคิดว่าถ้ามันส่ง message ได้มันก็ต้องส่งสัญญาณโทรศัพท์ได้ต่อไปเนี่ยจีนอาจจะไม่ใช้เปโตเพราะเปโตดาวเทียมน้อยดาวเทียมน้อยมันอาจจะ overload ถ้าจะมา ส่งรับส่งเป็นสัญญาณโทรศัพท์นะ
เขาต้อง
มันอ่ะอ่าเขาต้องอาจจะยิงใหม่มีขึ้นมาอีกระบบแต่จีนต้องทำแน่นอน
ยิงใหม่ สมมติว่ายิงไปเลยพันดวง
อ่า ผมก็ถามผมผมก็ถามเจ้าของบริษัทผมว่านี่เป็นอย่างเงี้ยผมคิดว่าใช่ไหมเจ้าเขาก็ยิ้มยิ้มแล้วเขาก็ไม่ตอบ
คือเปยโตไม่ได้ออกแบบมาไว้สำหรับสัญญาณเยอะ
เออ อ่า แต่ว่าผมมองว่าอนาคตเนี่ยทิศทางเนี่ยมันพัฒนาไปทางเนี้ยแน่เดียว
ๆก็คือเปยโตก็เปลี่ยนระบบใหม่เป็นระบบคล้ายๆส่ง Wi-Fi ลงมาแหละ
ถูกอ่ามันจะมี
เออ
Wi-Fi มีโทรศัพท์ต่อไปสถานีภาคพื้นเนี่ยจะไม่มีความหมายละอ่า
<laughs> เอออืม
ณเวลาที่ผมพูดณเวลานั้นน่ะอีลอนมัสยังไม่ได้ทำอีลอนมัสทำทำยังทำรถเทสลาอยู่ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เริ่มโครงการตัวนี้
อีลอนมัสเพิ่งทำ ตอนนี้ Starlink เริ่มเริ่มให้บริการเมื่อปีที่แล้วมั้ง
อืม
เออแล้วก็มีคนใช้บริการอยู่สักสี่พันราย
ครับ
ก็เป็นการทดลองแต่ว่าเปยโตก็น่าจะคิดเหมือนกันนะ
ผมว่าถ้าผมคนอย่างผมเนี่ย คิดได้
<laughs> เขาคิดอยู่แล้วแต่เขายังทำ
อะ แน่นอนพี่
ทำไม่สำเร็จก็เลยยังไม่พูด
แล้วเขาเขาทำแน่นอนแต่เขาจะทำแบบไหน
มันก็ต้องลงทุนมหาศาลเหมือนกันนะ
เอ อเขาลงทุนมหาศาล
ยิงยิงดาวเทียมไปตั้งเป็นพันๆดวงอะ
เหมือนผมเคยเล่าให้พี่ฟังอะคลิปก่อนเนี่ยที่ผมไปคุยกับกรมวิทยาศาสตร์ชมรมยูนานอะมันบอกอ่าจะจะต้องมี
เออ เออ
South North Corridor นะแล้วมันก็มี
เออ
East West ด้วยนะ
เออเออ
อ่าผมบอกเอ้า East West เป็นไงเขาไม่คุยเขาไม่เขาไม่อยู่ East West เขาอยู่ South North แต่เรารู้ว่ามันมี
เออ เออมี
ตอนหลังเราถึงได้รู้ไงอ๋อนี่มัน Silk Road One Belt One Road ของจีนมันมาเป็นรูปเป็นร่างทีหลังไอ้ไอ้อันนี้ก็เหมือนกันพี่
อืม
Starlink อะพี่เดี๋ยวจีนเดี๋ยวมีของจีนถ้าไม่มีถ้าไม่ใช่นะมาตัดหัวผมได้เลย
มันมันแน่ยอยอยู่แล้วมันต้องมี
มันแน่นอนอยู่แล้ว
<laughs> ไม่มีแล้วเขาจะใช้อะไรอ่ะ
มันมันไม่ให้อีลอนมัสกินแล้วอีลอนมัสเนี่ยสถานะของอีลอนมัสเนี่ยเป็นสถานะที่
เออ เออ
ผมสงสัยว่ามันแปลกมากอีลอนมัสเนี่ยเป็นคู่แข่งนะอีลอนมัสเป็นคนอเมริกันทำงานให้รัฐบาลอเมริกาแต่อีลอนมัสเนี่ยส่งเทสลาไปขายในประเทศจีนประสบความสำเร็จมากแล้วรัฐบาลจีนก็สนับสนุนด้วย
เออ เออ อืม อืม อันนี้แปลกดีเนาะ
ทราบมาว่าอีลอนมัสทำงานหลายอย่างให้รัฐบาลจีนเออเขาถึงได้มีสถานะตรงนี้อยู่
คือพูดง่ายๆว่าเขามีเทคโนโลยี
มันไม่ได้ให้กันง่ายๆนะพี่เหมือนอย่าง
อ่า
ซี พี อ่ะเข้าไปตั้งแต่สมัยนี่ตั้งเสี่ยวสิงเปิดประเทศอ่ะ
เออ เออ
ซี พี ลีกาซิงอะไรนี่เป็นเจ้าแรกๆเลยที่ไปลงทุนในจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเนี้ยคนจีนเนี่ยเขาจะไม่ลืมคนที่เคยช่วยเหลือเขาในเวลายากลำบากเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนเก่าเราเผิงโหย่อ่ะ
อืม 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 อืมอืม
แต้จิ๋วเราก็เรียกเราผิงยู่
เออ
พวกนี้นี่แหละมันก็ตรงเนี้ยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยจีนมันน่าจะทำอย่างนี้พอตอนนี้มันมี Starlink แหละเห็นไหมพี่เอาอันนี้พูดเลยไป
ใช่
Starlink หน่อย Starlink พี่ว่ามันมีเรื่องการทหารไหม
อ๋อมีแน่นอน
มีแน่นอน
<laughs> มีแน่นอน
มีแน่นอน
<laughs> อ่ะก็มันพูดได้เนี่ยมันส่งไฟไฟอินเทอร์เน็ตเนี่ย
อ่า อ่าถูกไหมแล้วตอนเนี้ยอ่าฝากไปถึงค่ายมือถือนิดนึง
เออ เตรียมเจ๊ง
เขาก็มองว่าอย่างนี้เดี๋ยวระบบ SpaceX ขึ้นมาครับว่าค่ายมือถือเขาลงทุนไปเยอะแล้วนี่ใช่ไหม
<laughs> ก็เนี่ยเนี่ยมันที่มันมีการดีแท็กกับทูมูรวมกันเขาว่ากลัวไง
เขาก็จะไปคุยกับอีลอนมัสบอกเอ๊ะเขาเป็นสัมปทานดิอ่าแล้วเขาก็จะมากระจายขายโทรศัพท์ไปอันอันนี้อันนี้ความเป็นไปได้มันมีสองมุมไงพี่คือมุมหนึ่ง
สัมปทาน เออ เออเออเออใช่ใช่ อีกหน่อยพวก ห้าจี หกจี ก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าอันนี้คือมุมมุมแรกไอ้มุมที่สองก็คือว่าอีลอนมัสบอกว่าเราจะไปให้ลื้อทำไม
เออ ทำเองดีกว่าเปิดบริษัทที่เมืองไทยเลยเหมือนเออ
อัวก็ทำเองดิทั้งโลก ถูกแทนที่จะไปเจรจาอ้าวเมืองไทยอ่าดีแท็กนะทรูนะลาวก็คุยกับลาวเทเลคอมใช่ไหมอังกฤษไปคุยกับโวดาโฟน
แข่ง มาแข่ง จริงๆไม่จำเป็นต้องไปคุยหรอกเพราะว่ามันยิงเองอ่ะ
ถูกไหมพี่ ถูกไหมพี่อ่า
<laughs> ก็เหมือนเทสลามันก็บอกว่าไม่ต้องเปิดโชว์รูมหรอก
ถูก
ขายอินเทอร์เน็ต
ถูก
<laughs> เอ้ยหรือสมัครมาเลยตึ๊ดๆๆส่งเงินไปเลย Facebook อย่างเงี้ยตึ๊ดๆๆส่งเงินเข้าอเมริกาหมด
ซื้อปั๊บส่งมาละทางเมลโทรศัพท์เครื่องหนึ่งใครจะมาจับอ่ะ
เอ อ เออ ไม่จับส่งไปรษณีย์ไป
คุณก็ออกกฎหมายไว้ดิ
เออ
คุณก็ออกกฎหมายอ้าวผิดกฎหมายนะจะมาจับไหมอ่ะตำรวจก็ใช้อ่ะ
สัญญาณมันยิงเออ
รายเดือนเก็บยี่สิบบาท
อย่างนี้ไม่จับ Facebook ดีกว่าไม่ให้ Facebook สั่นส่งสัญญาณเข้ามาก็ไม่ได้เหรอคล้ายๆกันอะ Facebook ก็มาจากเมืองนอกมันก็ไม่ได้มีเมืองไทย
พี่ยี่สิบบาทเวอร์เลยนะผมเอาคนทั้งโลกอะจ่ายคุณ
อะไรค่าอะไร กำไรอยู่แล้วใช่ไหมมันขายเยอะ
โอ้ยใช่ไหมพี่
มันขายเยอะ
แต่คอยดูเกมเนี่ยต้องมองกันยาวๆ ตอนนี้จีนจับมือกับรัสเซียเขา co กันอยู่เขา support เรื่องเทคโนโลยีกันอยู่เดี๋ยวของจีนมาเดี๋ยวรอจีนเปิดตัวก่อนรอจีนเปิดตัวก่อน
วันราคาใช่ไหม <laughs>
SpaceX อย่าเพิ่งยิ้มเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูว่าผมทำนายถูกมาหลายเรื่องแล้วพี่เดี๋ยวคอยดู
<laughs>
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวรอจีนเปิดตัวมีอะไรให้เฮฮากันอีกเยอะ
ตอนนี้เขากำลังค้นคว้าวิจัยเขาอาจจะต้องใช้เวลาไอ้พวกอะไรนะ Wi-Fi เจ็ด Wi-Fi แปดเนาะแล้วมันจะมีไอ้พวก G หก จี ด้วยอ่ะมันใช้เวลา
เรื่องนี้ก็หนักเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยนะมันมีเทคโนโลยีหลายตัวที่ดีๆแต่เราไม่สามารถเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ได้ทั้งหมด
อืม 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 อืม
เราต้องเลือกบางตัวเท่านั้นนะอะไรจะมาอย่างจีนเนี่ยมันได้เปรียบรัฐบาลมันกำหนดเลยให้เอาตัวนี้อย่างเช่นไอ้สัญญาณ Wi-Fi เนี่ยในจีนเนี่ยมันมีเทคโนโลยีตัวคนคิดเป็นผู้หญิงมันใช้ดวงไฟเนี่ย
ครับ
หลอดไฟเนี่ยส่งสัญญาณ
แล้วหลอดไฟส่งสัญญาณได้ยังไง
ไอ้ไฟเนี่ยเราเห็นมันเป็นแสงนี้ใช่ไหมพี่แต่จริงๆมันกระพริบแต่มันกระพริบเร็วมากในความถี่ที่ตาเราจับไม่ได้เราก็นึกว่ามันเป็นแสงนิ่งๆอย่างนี้
เออ เออ เออเออ เออเออ
ไอ้ตัวนั้นแหละไอ้ตัวไอ้ตัวนั้นน่ะคือคลื่นคลื่นความถี่ที่มันส่ง
ส่งขึ้นมาตามสายไฟเหรอ
ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยหลอดไฟเนี่ยเป็น Wi-Fi หมดทั้งเมืองเลย
เอาพูดง่ายๆว่าส่งสัญญาณทำไมสายไฟแล้วหลอดไฟก็เป็น Wi-Fi แล้วมันก็อย่างนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ใช่ ใช่ทั้งเมืองคุณเปลี่ยนหลอดไฟก็เป็น Wi-Fi หมดทั้งเมืองแล้ว
<laughs> เออ
แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไงเรื่องนี้ก็น่าคุยเทคโนโลยีมีเจ๋งๆระดับเยี่ยมเยี่ยมยอดยอดหลายตัวเลยครับแต่ว่าไม่ใช่ทุกตัวสามารถนำมาใช้
จริงๆคิดไปคิดมาถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้อย่างก็เจ๊งหมดอ่ะ
ถูกพี่
อืม
รถไฟฟ้าเนี่ยญี่ปุ่นมันทำมาเจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วนะ
เออใช่ใช่เซ็นกันเซ็นหนึ่งเก้าหกสาม
ถูกแต่ว่ามันไม่ได้ใช้อ่ะอย่างเทคโนโลยีเมื่อก่อนเนี่ยอย่างอย่างรุ่นเราเนี่ยทันเทปวิดีโอเทปโซนใช่ไหม
อ่าอ่าอ่าวี
มันมีอีกตัวหนึ่ง
เอช เอส
วี เอช เอฟ มันมีอีกตัวหนึ่ง
อ่า
Sony Betamax
อ่าเบต้าแมท
Betamax เนี่ยเล็กกว่าภาพคมชัดกว่าดีกว่า
เจ๊งอ่ะ
เจ๋ง
เพราะอะไร
เพราะว่าในตลาดมวลชนเนี่ยมันไม่สามารถรับรองรับเทคโนโลยีทุกตัว
ฟุ มันอาจจะไม่ค่อยนิยมไง
มันอยู่ที่ว่าผู้มีอำนาจจะเลือกใช้ตัวไหน
อ่า
ใช่ไหมผู้มีอำนาจ
เสียงส่วนใหญ่เอาเนี่ย
อ่าไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่พี่เสียงส่วนน้อย
เออ เขาเรียกอะไร เสียงส่วนน้อย
เพราะอันนี้ผมเถียงเสียงส่วนน้อยจะเอา
<laughs> เอ้ยทำไมวี เอช วี เอช เอส มันทำไมมันมันไปชนะเบต้าแมทได้ผมก็ไม่เข้าใจมันไม่มีเหตุผล
ไม่ใช่ว่าดีกว่าดีกว่าแล้วจะ
มันไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าสมัยก่อนผมก็เห็นเบต้าแมทผมเห็น วี เอส ผมก็เห็นแต่ว่าเบต้าแมทยังก็ดีกว่ามันเล็กกว่าอืม
พี่รู้ไหมเทคโนโลยี สมัยก่อนเนี่ยนิโคลาเทสลาเขาคิดมาตั้งนานละการส่งกระแสไฟฟ้าโดยไม่ต้องใช้ไม่ต้องเดินสายไฟอ่ะมันไปตั้งหอคอยเทสลาคอย
อ๋อ
แล้วก็ในบริเวณนั้นน่ะพี่เอาหลอดไฟไปปักสนามหญ้าปุ๊บไฟแม่งติด
อันนี้ไม่รู้มาก่อนนะว่าทำได้
แต่ดีไหมแต่ทำไมเขาไม่ใช้อ่ะ
เออมันน่าจะดีกว่านะ
ทำไมเขาไม่ใช้อ่ะ
มันน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง
ปัญหาคือเรื่องเงินครับ
อืมค่าใช้จ่ายมันสูงเกินนะ
ไม่ใช่พี่ใครได้เงินใครคุมเทคโนโลยี
อ๋อเหรอ
ถ้าใช้เทคโนโลยีตัวนี้คนนี้
อ๋อ
ได้ประโยชน์ ตอนนั้นเนี่ยสปอนเซอร์ของนิโคลาเทสลาคือ เจ พี Morgan
ไม่ใช่ใช่ประมาณ
เจ พี Morgan ไปลงทุน
โทมัสเอเดอร์ดิสันอ่ะ
สายไฟไอ้พวกนี้ก็เกี่ยวพันกัน <laughs> ตอนหลังก็ไปซื้อบริษัท
ไม่รู้ใครเป็นเจ้าของกันแน่ล่ะ
ว่าไปลงทุนสายไฟแล้วเทสลาจะมา
มันทำไปแล้ว ใช้สายไฟ
ตั้งเอ่อเลิกใช้สายไฟแล้วมันจะได้ไงอะพี่
ดูก็แปลกๆดี
น้ำมันก็เหมือนกันเทคโนโลยีไอ้น้ำมันไฟฟ้าไฮโดรเจนมาตั้งนานแล้วนะ
อย่างไอ้โตโยต้าเนี่ยมันไม่เลิกรถยนต์น้ำมันเพราะว่ามันลงทุนไปเยอะแล้ว
อ่า ถูก แล้วทำไมเทคโนโลยีน้ำมันมันถึงมาเพราะมัน Standard Oil ไอ้พวกเซเว่นที่ตอนหลังแตกมาเป็นบริษัท Seven Sisters อะไรพวกนี้ที่คุมน้ำมันทั้งโลกเนี่ย
อ๋อ อยากขายน้ำมันน่ะแหละ
กลุ่มเบื้องหลังนี่ใครโอ้โหแล้วมันพวกนี้เทคโนโลยีเนี่ยมันถูกกำหนดโดยผลประโยชน์พี่ไม่ใช่ว่าของดีกว่าแล้วก็จะเอามาใช้
มันโดนกีดกัน
อ่าพี่ลองผมว่าเราจะต้องเปลี่ยนหัวข้อแล้วเอาเอาต่อต่อ
เออ <laughs> อันนี้เป็นความรู้ครับความรู้ครับ
อันนี้อันนี้น่าคุยน่าคุยเรามาคุยเรื่องระบบอาวุธทางอากาศอย่างที่ผมบอกอ่ะมันต้องมองเป็นกระดานหมากรุกมันมีกระดานระดับภูมิภาคระดับโลกกระดานที่ใหญ่ที่สุดที่ครอบคลุมทั้งหมดคือกระดานบนอวกาศเพราะฉะนั้นอวกาศนี้มีความสำคัญระบบเทคโนโลยีตอนนี้เราพูดถึงอาวุธบนอวกาศก่อนนะมันจะมีอาวุธจากอวกาศสู่อวกาศและอวกาศสู่พื้นจุดประสงค์เนี่ยเพื่อรักษาและควบคุมระบบนำทางหรือว่าระบบ
ครับ
จี พี เอส เปโตเนี่ยไม่ให้คนอื่นมาแทรกแซงทำลายขณะเดียวกันก็ไปทำลายคนอื่นด้วยอย่างที่เมื่อกี้บอกไปแล้วในบนอวกาศจีนมีอะไรจีนมีแขนกลแขนกลเนี่ยนอกจากเอามาซ่อมแซมยานตัวเองผ่ามาแล้วอีกหน่อยมันส่งดาวเทียมไม่แขนกลแล้วไปไล่จับดาวเทียมอเมริกา
อืม
ได้ไหมพี่
เป็นได้ได้
จับเสร็จแม่งไม่ใช่ว่าจับเปล่าจับเสร็จแล้วมันมาเปลี่ยน
จะมาขยี้
<laughs> อะไรไงแล้วยิงกลับไปใหม่
เออ
นี่อย่างนี้เออ
เออจริงๆเอามาเอามาถอดออกมา
อ่าแล้ว
ไม่มีใครรู้ข้างบนอ่ะถอดออกมา
ถูกพี่ แล้วมันยังมีขีปนาวุธบนอวกาศ
เออ
อย่างที่บอกอะเมื่อกี้อเมริกาโบอิงไปยิงไอ้ เอ็กซ์ สามสิบเจ็ด บี ขึ้นไปอะหน้าตาเหมือนไอ้กระสวยอวกาศของอเมริกาเลย
ใช่ อืม
บินอยู่บนวงโคจรเนี่ยบรรทุกขีปนาวุธนิวเคลียร์หกลูกเมื่อไหร่เกิดสงครามก็
อืม อืม ปล่อยเลย
ปล่อยเลยยิงใส่ใครก็ได้แล้วก็จะมีระบบเลเซอร์ระบบ railgun railgun เนี่ย
อืม อืม
railgun เนี่ยเป็นระบบที่ว่าไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงเป็นตัวขับเคลื่อนเลย
อืม
ใช่ไหมฮะยิงด้วยความเร็วมหาศาลมันจะทำให้เกิด wave shock wave คลื่นพลังงานที่ปลดปล่อยออกมาเนี่ยจะทำให้เกิดปฏิกิริยาต่อเนื่องลูกโซ่แล้วถ้ามันเขาเคยมีนักวิทยาศาสตร์คิดนะ
อืม
ถ้าใช้เป็นแท่งเหล็กเนี่ยธรรมดานี่ไม่มีอะไรเลย
ครับ ครับ
ทิ้งลงมาจากอวกาศที่ความเร็วสูงเนี่ย
อืม
มันจะเกิดคลื่นพลังงาน แผ่มหาศาลตกกระทบเป้าหมายเนี่ยแรงกว่าระเบิดนิวเคลียร์
อ้าวง่ายๆเลย
เออง่ายๆอันนี้อันนี้ก็คือเอ่อของจีนเนี่ยอย่าพูดไปแล้วมีสถานีอวกาศมีระบบแขนกลแล้วก็สถานีอวกาศจีนเนี่ยผมพูดอีกนิดนึงมันมันมันมีอย่างนี้ครับตัวเทียนกงเนี่ยมันก็จะประกอบด้วยโมดูลต่างๆใช่ไหมฮะมีตัวไอ้เขาเรียกเหอซินชังไอ้ตัวควบคุมกลางเนี่ยแล้วก็จะมีไอ้ตัวยานอวกาศที่ไป dock แล้วก็มีสถานีทดลองมีแล้วก็มีตัวไอ้ cargo ตัวเนี้ยไอ้พวกฝรั่งเขาก็พูดว่าตัวเล็กกว่า ไอ เอส เอส เยอะแต่คุณอย่าลืมดิมันขยายได้นะ
ต่อจิ๊กซอว์
มันต่อได้นะ
ต่อไปเรื่อย
ไอเอส เอส ก็ต่อไปเรื่อยๆได้แต่นี้ฝรั่งมันก็อิจฉาพูดพูดกันง่ายๆมันก็ใช่ไหมมีอะไรโจมตีได้เขาโจมตีแล้วมันมี
ๆอืม อืม
Space Telescope โคจรคู่กันไปมันไม่ได้ docking อยู่สถานีอวกาศแต่ใช้วิธีโคจรคู่กันไปโคจรคู่กันไปเนี่ย
อืม
Space Telescope ตัวเนี้ยตัวมันเล็กกว่าไอ้กล้อง Hubble ของอเมริกานะแต่ว่า
อืม
Field of View เหมือนว่ามองมุมกว้างเนี่ยเขามองได้มากกว่า Hubble สามร้อย เท่า เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่หลัง Hubble ยี่สิบสามสิบ ปีมันมันก็มันก็ต้องก้าวก้าวหน้ากว่าเป็นธรรมดานะฮะ แล้วตัวเนี้ยมันเคลื่อนคู่ไปกับเทียนกงเนี่ยมันสามารถเข้ามา dock กับเทียนกงได้ เพื่อซ่อมแซมติดต่อหรือว่าปฏิบัติภารกิจอีกหน่อยนะ
เหมือนยานลูกกับยานแม่นะ เออ
พี่เชื่อผมไหม
อืม
เดี๋ยวอีกหน่อยสถานีอวกาศจีนเนี่ยจะมีลักษณะนี้มียานลำนู้นลำนี้ลอยอยู่ข้างๆแล้วเดี๋ยวมา
เออ สถานี service เข้ามา
อันนี้มาเออมันจะเป็นเมืองอวกาศเลยแล้วมันจะไปสร้างฐานที่ดวงจันทร์
<laughs> เออ เออ
เดี๋ยวคอยดูว่าคำพูดผมเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่า
ก็น่าจะเป็นทำหนึ่งนี่อย่างนั้นแหละ
มันจะไปมันจะเป็นในหลอบนั้นพี่มันจะไปสร้างเมืองทั้งเมืองบนอวกาศเลย
ก็คือมันต้องพัฒนาทีละขั้นไง
เออทีนี้ระบบพูดถึงระบบอาวุธบนบนอวกาศไปแล้วทีนี้ไอ้ตัวระบบอาวุธบนอวกาศจริงๆเนี่ยที่ว่าจะยิงเลเซอร์ลงมายิงขีปนาวุธลงมาที่พื้นเนี่ยมันยังอยู่ในขั้นเขาเรียก infantry state มันมันยังคือเริ่มต้นยังไม่ยังไม่ได้มีอะไรที่ว่าเป็นแบบว่าใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะยังอยู่ในระดับ research แต่ระบบที่เป็นหัวใจของอวกาศจริงๆในเวลานี้คือระบบนำทางเช่น จี พี เอส เช่นเปโตเพราะว่าระบบเนี้ยมันเป็นระบบที่คุมทั้งโลกมันมองเห็นทั้งโลกเลยแล้วมันสามารถนำทางกำหนดพิกัดนำเรื่องเครื่องบินนำขีปนาวุธนำเรือรบเนี่ยไปโจมตีอีกฝั่งได้ไอ้วุธที่มันยิงมาจากดาวเทียมจริงๆเนี่ยตอนนี้ยังไม่มาชัวร์เทคโนโลยีมันยังไม่ถึงขั้นว่าสามารถจะมาเป็น Star Wars มาครอบคลุมจุดไหนก็ได้ในโลกที่สามารถยิงขีปนาวุธจากดาวเทียมมันยังพัฒนาไม่ถึงตรงนั้นแต่นะในอนาคตไม่แน่ตอนนี้หลักๆเนี่ยคือตัวระบบนำทาง จี พี เอส จะทำยังไงจะปกป้องตัวนี้แล้วก็ไปทำลายของคนอื่นทีนี้ระบบป้องกันเนี่ยทางภาคพื้นและอวกาศเนี่ยเขาก็มีระบบกันไว้หลายตัวหนึ่งบล็อกสัญญาณอย่างเช่นอ่ะตัวนี้จะมาอยู่เหนือทำเนียบประธานาธิบดีจีนและจะส่องอ่ะมาดูที่ว่าข้างล่างมีอะไรอาจจะมีการยิงเลเซอร์หรือยิงอะไรไปบล็อกไม่ให้มันมองเห็นบล็อกสัญญาณรบกวนสัญญาณรบกวนสัญญาณก็ ส่งคลื่นเหมือนกับไอ้เครื่องบินที่เป็น electronic warfare ทั้งหลายอะรบกวนสัญญาณตัดขาดการสื่อสารระหว่าง communication ต่างๆ ระหว่างเรือรบนะฮะอากาศยาน แล้วก็เทคโนโลยีการหลอกหรือ spoofing หมายว่าผมบินไปเนี่ยเครื่องบินไปเนี่ย จี พี เอส มากำหนดพิกัดผมเนี่ยผมสามารถ spoofing ว่าผมไม่ได้อยู่ตรงนี้ ผมไปอยู่ตรงนั้นมั่งตรงนี้มั่งทำให้มันจับพิกัดเราไม่ได้ และสำคัญที่สุดเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยผมคิดว่าอเมริกาอาจจะยังไม่มีนะ แต่ค่ายจีนค่ายรัสเซียมีละคือการเทคโนโลยีการซ่อมแซมตัวเองของดาวเทียม
ครับ
สมัยนี้มันมีวัสดุนาโน แล้วมันมีถ้าใครเรียนเรื่องวัสดุศาสตร์จะดูคลิปใน YouTube ก็ได้เยอะแยะ
อืม
มันมีวัสดุบางอย่างมันจำรูปมันได้
อืม
ถ้ามันเป็นรูปร่างนี้นะ พี่ไปเจาะรูนะ พี่ไปฉีกมันนะ เดี๋ยวมัน
ครับทุกเดิม
มันกลับมารูปเดิม แล้วการซ่อมแซมมันเกิดมันโดนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยิงเป็นเจาะเป็นรูเป็นอะไร มันซ่อมแซมตัวมันเองได้ อันนี้ในในสองลักษณะหนึ่งโดยโดยคุณสมบัติของพื้นผิววัสดุเองสองซ่อมแซมตัวเองได้คือว่าในนั้นนะมันมีพวก เอ ไอ ในพวกสมองกลม แล้วมันก็จะมีอุปกรณ์อะไหล่สำรองอยู่ละ
คล้ายๆ คล้ายทรี
อ่า
ดี printer อ่ะ
เอ่อตัวนี้พังใช่ไหม
เออ ชี
พังใช่ไหม เดี๋ยวกูเปลี่ยนใส่ มี เอ ไอ มี robot อยู่ในนั้นอ่าแล้วสามก็คือว่าอะไรที่มันหนักหนาสาหัสซ่อมเองไม่ได้
เออเออ
ก็นี่ไง เทียนกงมีแล้วอ่ะ
เขียนแขนกล
มาดิเดี๋ยวเอาแขนกลจับหรือคุณมา dock กับเทียนกง
มาซ่อม
มาซ่อมทำได้หมดนะพี่อ่ามันจะเป็น colonization ของ
สถานี service คือพูดง่ายๆการรบ
space
การรบบนทะเลสมัยก่อนมีเรือรบใช่ไหม
ครับ
ต่อไปก็เป็น spaceship
ถูก
แล้วก็มียานแม่คอย service แล้วก็ยานลูกก็ส่งไปรบกัน
โหเรื่องนี้ยังคุยกันได้ ยาวพี่ ทีนี้เอาระบบป้องกันจากภาคพื้นเนี่ย อย่างที่เราทราบเนี่ย เมื่อเร็วๆนี้ทางรัสเซียก็ยิง Star Warrior เป็นเทคโนโลยี เอ แซท Anti Satellite ไปทำลายดาวเทียม จีนก็ทำได้ อเมริกาก็ทำได้ ยิงจากพื้นสู่อวกาศได้ จากอากาศสู่อากาศก็ได้ ก็คือเอาเครื่องบินเนี่ยบรรทุกขีปนาวุธขึ้นไปบินที่ความสูงระดับหนึ่งแล้วปล่อยขีปนาวุธขึ้นไป ใช่ไหมอันนี้คืออากาศสู่อากาศ และอวกาศสู่อวกาศก็คือใช้ดาวเทียมนั่นแหละทำลายดาวเทียม
อ๋อดาวเทียมพิฆาต
พวกนี้ ถูกมันมีหมด โอ้โห แล้วมันยังมีดาวเทียมระดับนาโนอีกนะพี่
<laughs>
เล็กๆ โอ้ยมันปล่อยเป็นเป็นพันเป็นหมื่น
คล้ายๆคล้ายๆปล่อยไปเป็นทุ่นระเบิดอะไรมันให้มันชนตุ้มพัง
โอ้โหพี่มันคุยคุยกันอีกยาวเรื่องนี้อ่ะ
อันนี้มันเป็นเรื่องอนาคตเนาะ
แล้วเมื่อเร็วๆนี้พี่เห็นไหมจีนทดสอบ supersonic glider
เอ่อจรวดขีปนาวุธ
ขีปนาวุธจะเรียกว่าเป็น supersonic ได้ต้องมีความเร็วเกินห้ามัคเร็วเหนือเสียง
อ่าฮะ
ห้าเท่าซึ่งระบบตอนนี้ไอ้ระบบอะไรของไม่มีระบบที่ไหนจะจะ
อ่าฮะอ่าฮะ
intercept ได้นะ ระบบ THAAD ของอเมริการะบบ
เออมันไม่ทัน
มันไม่ทัน แต่รัสเซียคุยว่า เอส ห้าร้อย ทำได้ แล้วมันมีระบบ sub ของเขาคือ
<laughs>
เอส ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบนี่
มันก็ต้องบินเร็วๆเท่าๆกันดิ
สำหรับ intercept hypersonic missile แล้วก็สามารถ intercept space attack ยิงคุณยิงลงมาจากอวกาศใน เอส ห้าร้อยห้าสิบ นี่ intercept ได้เลย
ต้องทดลอง
อ้าวต้องลองอันนี้ยังไม่รู้อ่าพี่
เออไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
แต่ของจีนเนี่ยที่จีนยิงไปเนี่ยไอ้ supersonic เนี่ยสหรัฐตกใจ
เขาทดลองนี่ไปแล้วเนี่ย
มา วนรอบโลกหนึ่งโลกแล้วมาตกจุดหมายห่างไปรู้สึกไม่ไม่กี่โลเองวะพี่นิดเดียว
เออ เออ นิดเดียวใกล้เคียง
เออนิดเดียว มีอีกประเด็นพี่มันไม่ใช่ว่ายิงรอบโลกแล้วมาตกอย่างเดียวนะ
อืม
คราวนี้จีนยิงไปทางขั้วโลกใต้ระบบการป้องกันของอเมริกาทั้งหมด
อืม
ป้องกันขีปนาวุธที่มาจากขั้วโลกเหนือ
เออ
ทีนี้มันสวนลงไปนู่นเลยอเมริกาอ้าวตายหาแล้วรอดขา <laughs> จะทำไงอเมริกาต้องไปสร้างระบบ
มันก็ต้องหลบหลบ <laughs> หลบการป้องกัน ที่คนโลกใต้
โอ้โหเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ก็ต้องเสียเงินอีก
ใช่ไหมพี่ เออ
<laughs> แก้ทางแก้ทาง
แก้ทางกันโอ้โหเขาเขาเขาเฉือนกันแบบไม่กระพริบตาพี่สุดท้ายแถมมาหน่อยไอ้เรื่องการโจมตีทางไซเบอร์
ครับ
ไซเบอร์เนี่ยเป็นได้ทั้งทางป้องกันและการโจมตีไปทำลายระบบ command ระบบสั่งการของอีกฝ่ายได้ยันตั้งแต่บนพื้นใต้ทะเลยันอวกาศเลย
ครับ
ก็สู้สู้กันงี้แล้วก็ผมก็จะรวมอีกอันหนึ่งก็คือ ไอ โอ เข้าไปด้วยสงครามเขาเรียกว่า
อืมอืม
media media เนี่ยพูดนิดนึงจริงๆมันไม่เกี่ยวกับ space หรอกแต่ว่าการทำสงครามเนี่ยมันต้องทำสมัยเนี้ยมันเป็น
อืม
hybrid war
อื ม
มันต้องทำกันทุกสนาม
อืม
คุณจะรบกับใครเนี่ยคุณต้องสร้างอีกฝั่งหนึ่งให้เป็นคนชั่วก่อน
อ่า
อิรัก ลิเบีย
ก่อการร้าย
อ่าไอ้นี่แม่งจะไม่ใช้petrodollar ใช่ไหมจะเอาทองคำใช่ไหม
เอ อ เออ
ล่อมันซะ
ก่อการร้าย
<laughs> จะล่อไหม
ใส่ร้าย
อ่า
เอ้ยหรือใช้ขีปนาวุธหรือใช้นิวเคลียร์นี่
คนไทยไม่รู้เรื่องก็ไปฟัง ซี เอ็น เอ็น ฟัง บี บี ซี ก็ไปเอากับเขาด้วยไปเรียกซัดดัมเรียกสัตว์ดำมั่งอะไรมั่งไม่
เออนี่มัน
พวกนี้คือใช่ไหมพี่
ไอโอเนาะ
ไม่รู้เรื่องอะแห่ตามเขาแต่จุดเด่นของของสื่อค่ายอเมริกาเนี่ยมัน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 เก่งอยู่อย่างมัน professional มันเล่นเป็นทำมานานแล้วเนาะ
อืม
อันนี้เป็นจุดด้อยของจีน
อืม
พี่ดูดิสื่อสงคราม ไอ โอ สื่อจีนเนี่ยโอ้โหแบบทางการเนาะ
ตอนนี้กำลังปรับตัวอยู่จีนยังไม่เก่ง
เออ
<laughs> ยังไม่เก่ง ตอนนี้ผมเห็นนะไอ้โคศกไอ้อะไรต่างๆของจีนเริ่มปรับตัวขึ้นเยอะแล้วนะ
เหมือนรายการนี้เนี่ยวิทยุอะไรแห่งประเทศไทย
เออมันเป็นทางการเกินไป
เช้านี้ น้ำขึ้นที่โขงชนะใดโอ้โหฟังแล้วครับ
เออ อันนี้มันเป็นโบราณอยู่
<laughs> มันอย่างเงี้ยใครไปฟังพี่โลกเขาไปถึงไหนแล้วมัน
มันต้องมี ดราม่าหน่อยนึงถึงสนุก
ดราม่าอาร์ ที เก่งพี่
อาทีคืออะไร
อาร์ที Russia Today มันมี อาร์ ที อเมริกาด้วย
ตอนนี้จีนก็เริ่มทำไอ้นี่นะเยอะนะผมเห็นนะ
ก็ เริ่มทำแต่ของจีนเนี่ย
เยอะนะเริ่มทำนะ
มันยังแบบทางการอ่ะ
มันมีอะไรใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะ
มัน ฟังอะไรแล้วแบบ
ต้องใช้เวลา
อย่างของรัสเซียเนี่ยมันสู้กับ ซี เอ็น เอ็น แม่งเหมือนอัลจาซีราพี่มันเอา
คล้ายๆต้องมาเปิดหน่วยงานใหม่
มันเอาคน ซี เอ็น เอ็น เก่าอย่าง Rich Sanchez
อ๋อ
Keiser Report มาแล้วพวกนี้มันเก่งเวลามัน
อ๋อ
raise ประเด็นมันจับประเด็นมันยิงคำถาม
ตอนนี้จีนมี Global Time แล้วนี่
น่าฟัง
Global Time นะสื่อใหม่
แต่ว่าพวกนี้เนี่ยเขาในความอ้าวคนจีนดูก็ดูไปแต่ว่าในทางอินเตอร์เนี่ยมันยังสู้พวกนี้ไม่ได้
เออน้อยอยู่น้อยอยู่น้อยอยู่เออ
น้อยอยู่แต่รัสเซียเนี่ยมันแบบ ซี เอ็น เอ็น มีอะไรมันมีเหมือนกันเลย
รัสเซียมันเก่าแล้วมันทำมาตั้งนานแล้ว
อาร์ ที แต่ว่าจุดเด่นของสงคราม ไอ โอ จีนเนี่ยมันอยู่ที่นี่ ยุคนี้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไป สมัยก่อนสมัยซัดดัมสมัยอะไรเราก็ฟัง ซี เอ็น เอ็น ซี เอ็น เอ็นพูดอะไรก็คืออันนั้นอะสมัยนี้ไม่ได้แล้วสมัยนี้ทุกคนเป็นผู้สื่อข่าว
ทีวี หลายสื่อ
เกิดอะไรขึ้น
พวกเราอย่างเงี้ย
ถูกพี่ ภายใน ห้า นาทีไปทั่วโลกแล้ว
<laughs> เราก็มาพูดได้ความจริง
ผ่านไปอีก สอง วัน
เออ
ซี เอ็น เอ็น มารายงานอีกอย่าง
ไม่เชื่อ
คนก็บอก เอ้าเฮ้ย
ไม่เชื่อ
เรตเรตติ้งมันถึงตกไงพี่
ใช่ใช่ทีนี้ไม่ค่อยดูไม่ค่อยดูแล้ว
ถูกป่ะ เรตติ้งมันถึงตกไงทุกวันนี้ เพราะว่ามันเทคโนโลยีมันเปลี่ยน
มัน
มันเป็นโซเชียลมีเดียแล้ว
อืม
ทุกคนไม่ใช่ว่าทุกตัวมามารอเปิดทีวี มือถือก็ดูได้ ดูข่าวอย่างอย่างอย่างพวกเราทำกันอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ ครับ
ถ้าเป็นสมัยก่อนมีโอกาสที่ไหนอะใช่ป่ะ
เมื่อก่อนฟังที่เดียว
ถูก
อืมก็คงจะทำให้เรารู้สึกว่าโลกมันเปลี่ยนเร็วเนาะทีนี้วันนี้ก็เราโหไปถึงอวกาศกลับมาน้ำขึ้นใต้น้ำขึ้นบนดินขึ้นบนบกอะไรกันเยอะแยะเลย <laughs> ไปกันเรื่อย
ไปเรื่อย
ไม่รู้ว่าลงตรงไหนดีเอาว่าเราลงตรงนี้ดีกว่าว่าเอ่อเทคโนโลยีของจีนเนี่ยบางครั้งอาจจะมีล้าสมัยเนาะเอ่ออาจจะมีทันสมัยกว่าก็แล้วแต่สถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
<laughs> ครับ
วันนี้ก็ดีใจมากที่คุณประภัสได้มาแชร์สิ่งที่คุณประภัสรู้ผมก็ ตกใจมากเลยว่าอะไรที่โลกมันเปลี่ยนไปเนี่ยมันเร็วจนเราตามไม่ทัน ก็คงจะได้รับข่าวสารข้อมูลดีๆอย่างนี้อีกจากคุณประภัสก็หวังว่าอย่างยิ่งว่าเดี๋ยวเที่ยวหน้านะครับเราก็จะมาคุยกันอีกก็ทุกๆเดือนนะครับผมก็จะมาอัดคลิปกับคุณประภัสอย่างน้อยก็หนึ่งเดือนครั้งหรือสองครั้งต่อเดือนแล้วแต่คุณประภัสว่างนะครับ
ครับ ครับ
ก็วันนี้ก็ขอบพระคุณคุณประภัสนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ